CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับรายการ Living Life ในเช้าวันนี้ครับพบกับผม อาจารย์กนก ลีฬหเกรียงไกรนะครับ เช้านี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม1ทิโมธีบทที่6ข้อ1ถึงข้อ10ครับ
1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 10
จงให้คนทั้งหลายที่อยู่ใต้แอกของความเป็นทาส ถือว่านายของตนนั้นเป็นผู้สมควรได้รับเกียรติทุกอย่างเพื่อว่าพระนามของพระเจ้าและคำสอนจะไม่ถูกดูหมิ่น ส่วนพวกมีนายที่มีความเชื่อ ก็ต้องไม่ขาดความเคารพนาย เนื่องจากเป็นพี่น้องกันแล้วแต่กลับจะต้องรับใช้นายให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่านายทั้งหลายที่ได้รับประโยชน์จากการรับใช้ของพวกเขานั้นเป็นพวกมีความเชื่อและเป็นที่รักจงสั่งสอนและกำชับในเรื่องเหล่านี้ ถ้าใครสอนผิดแปลกไป และไม่ยอมเห็นด้วยกับบรรดาพระวจนะที่ถูกต้องของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และกับคำสอนที่สมกับทางพระเจ้า เขาก็เป็นคนยโส และไม่เข้าใจอะไรเลยเขามีความผิดปกติที่ชอบทุ่มเถียงและโต้แย้งในเรื่องถ้อยคำซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการอิจฉาการวิวาทการกล่าวร้ายการไม่ไว้วางใจ และการโต้เถียงท่ามกลางพวกที่มีความคิดเสื่อมทรามและสูญเสียความจริงที่คิดว่าทางพระเจ้านั้นเป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์อันที่จริงการอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเช่นไร เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านั้น ส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวงและติดกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตรายซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับเพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย
พี่น้องครับในตอนนี้ได้อธิบาย ไว้ในเรื่องของเงินใช่ไหมครับเราเห็นว่าเงินนี้เป็นสถานะที่เป็นกลางนะครับพูดตามตรงว่าเงินก็ เป็นของมันเองอยู่แล้วไม่มีอะไรนะฮะแต่ท่าทีของเราต่างหากที่มีต่อเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับไม่ว่าเราจะ ร่ำรวยหรือเรานั้นไม่มีเงินนะครับท่าทีของเราต่อเงินก็สำคัญทั้งสิ้นแหละครับ ไม่เพียงแต่คนที่ยากจนที่มองเงินโลภอยากได้บางคนก็รวยมองเงินก็โลภอยากได้เงินนะครับดังนั้นพระคัมภีร์ก็จะต่อว่าแล้วก็จะให้เราระมัดระวังเรื่องของการระวังท่าทีเรามากกว่าในเรื่องเงินนะครับแต่ในตอนนี้ถ้าเราดูดีๆจะพบ สิ่งที่มีประโยชน์มากอันนึงก็คือการทำมาหากินยังไงที่มีท่าทีที่ถูกต้องนะครับ ทำยังไงที่เราจะเป็นคนที่ไม่รักเงินเป็นคนที่ทำงานอย่างดีเป็นคนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกอย่างที่เราทำนะครับในตอนนี้จึงมี ความคิดในมุมของการท่าทีในการทำมาหากินนะครับในการที่1ประเด็นที่1ก็คือว่าทำงานอย่างเต็มที่โดยไม่มีข้ออ้างใดๆเลยนะครับทำอย่างเต็มที่โดยไม่มีข้ออ้างเลยนะฮะ ใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ1ข้อ1ข้อ2 2ข้อนี้ได้อธิบายไว้เปรียบเทียบภาพในภาพในสมัยก่อนที่เป็นเรื่องของทาสนะฮะนี่บอกว่า จงให้คนทั้งหลายที่อยู่ใต้แอกความเป็นทาสถือว่านายของตนนั้นเป็นผู้สมควรจะได้รับเกียรติทุกอย่าง แล้วก็ในข้อ2บอกว่าส่วนพวกที่มีนายที่มีความเชื่อก็ต้องไม่ขาดความเคารพนายเนื่องจากเป็นพี่น้องกันแล้วแต่กลับกันจะต้อง รับใช้นายให้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้บอกว่าแม้ตอนนั้นมีทาสมีนาย ต่อให้มีนายที่เป็นคริสเตียนก็อย่าเป็นคนที่ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ไปเป็นข้ออ้างที่จะไม่ปฏิบัตินายที่ต้องทำงานได้อย่างหนักด้วยมากขึ้น พี่น้องครับเราเป็นยุคนี้เป็นยุคที่เรานั้นก็เป็นลูกจ้างนะฮะเราเป็นลูกจ้างแล้วก็มีนายจ้างนะครับเห็นอยู่ประจำนะ เราก็เป็นอยู่ประมาณนี้แหละครับเราเป็นลูกจ้างของอะไรสักอย่างองค์กรบริษัทสักอย่างหนึ่งหรือเราเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นอยู่ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าที่แน่ๆคือ เราต้องทำงานอย่างเต็มที่ฮะในการทำงานนะฮะโดยที่ไม่มีข้ออ้างใดๆเลยนะครับแม้เราเป็นลูกจ้าง เราก็ทำงานอย่างดีกับเจ้านายของเราบางทีเรามองว่าโอ้การเป็นลูกจ้างเนี่ยทำงานไปเราก็ไม่ได้รวยขึ้นหรอกเจ้านายเรารวยอย่างเดียว พี่น้องแต่เราต้องอย่าลืมสิครับว่าวันที่เราเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ย เราสมัครงานแล้วเจ้านายเรารับเรารับเพราะอะไรเราฮะรับเพราะว่า เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำงานทำได้สิ่งที่เรามีความสามารถนั้นจะไปเสริมงานของเขาเองเสริมงานของบริษัทต่างๆให้แข็งแรงขึ้นฉะนั้นเราเองก็เข้าใจตรงนี้ดีอยู่แล้วฉะนั้นการที่เราเข้าเป็นพนักงานของที่ไหนก็ตามเนี่ยเราเข้าไปเสริมให้องค์กรนั้นเจริญขึ้นมั่งคั่งขึ้นนั้นธรรมดาครับที่บางทีเรามองว่าทำงานไปคนอื่นก็รวยกว่าแต่อย่าลืมว่าเราก็ได้รับค่าตอบแทนที่สมถึงที่เราเรียกร้องด้วยใช่ไหมครับงั้นทั้งคู่มีการเรียกร้องเราก็มอบงานแล้วก็ทางองค์กรบริษัทก็มอบค่าตอบแทนให้กับเราฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้เลยนะฮะเราต้องทำงานอย่างดีที่สุดครับทำงานอย่างอุตสาหะถวายเกียรติแด่พระเจ้าทำงานให้เต็มที่ทำงานอย่างสัตย์ซื่อนะครับไม่มีข้ออ้างใดๆเจ้านายสั่งให้ทำถ้าไม่ได้สิ่งที่ผิดบาปอะไรพี่น้องทำอย่างดีที่สุดถวายเกียรติแด่พระเจ้าทำอย่างเต็มที่ครับนี่เป็นท่าทีที่1ของการที่เรานั้นทำงานนะครับทำมาหากินต้องท่าทีนี้ทำอย่างเต็มที่ไม่มีข้ออ้างอะไรเลยนะครับอันที่2ก็คือว่ารู้จักพอใจในตัวเองครับใน1ทิโมธีบทที่6แล้วก็ในข้อ6แล้วก็ในข้อ8ได้พูดไว้บอกว่าอันที่จริงการอยู่ในทางของพระเจ้านั้นพร้อมกับมีความพอใจ ก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ในข้อ 8 บอกว่าถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าแล้วก็ควรจะพอใจในสิ่งเหล่านั้น พี่น้องเวลาที่เราทำงานเนี่ยให้เรารู้จักการพอใจในตัวเองนะครับอย่าเป็นคนที่มีความโลภนะครับอย่าให้เราทำงานหนักจนกระทั่งเรานั้นสูญเสียเวลาเราไปอย่างที่ ทำให้ทุกอย่างมันเสียความสมดุลไปหมดเลยนะฮะบางคนก็ทุ่มเทงานจนกระทั่งสุขภาพก็แย่นะครับยิ่งตอนนี้สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากด้วยนะครับช่วงโควิดเนี่ยสุขภาพที่เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะฮะบางทีก็เสี่ยงเกินไปนะเสี่ยงมากก็ได้เงินมากก็เสี่ยงใหญ่เลยนะครับพี่น้องเราต้องกลับมาดูความพอดีนะครับเราต้องพยายามทำงานด้วยความที่เราไม่โลภนะครับทำอะไรต่างๆก็รู้จักพอใจในตัวเองนะฮะถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเรามีสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ขอบคุณในสิ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้นนะครับบางทีเราก็อยู่ในช่วงเวลาเศรษฐกิจที่ไม่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างเงินเดือนลดเงินเดือนหรือว่า รายได้เราลงเพราะว่าที่เป็นอยู่เราจะท้อแท้อยู่ก็ได้หนุนใจพี่น้องนะครับ กลับมามองสิ่งที่ดีครับวันนี้เรายังมีอะไรดีๆอยู่มากมายนะฮะบางคนก็ ยังมีบ้านอยู่ยังมีเสื้อผ้ายังมีอาหารกิน ยังนอนหลับได้นะครับให้เราพอใจในสิ่งเหล่านั้นนะแต่ว่าเราทำงานเต็มที่นะครับไม่ได้แปลว่าเราจะพอใจในการที่เราไม่มีหรือว่ายากไร้แต่ผมคิดว่าท่าทีที่ดีต่อเงินเนี่ยหรือต่อการทำงานเนี่ยต้องมีความรู้สึกพอดีพอดีพอใจในความเป็นอยู่ไว้วางใจในพระเจ้าในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ อันที่3นี้ที่บอกไว้ในข้อ10เนี่ยนี่บอกว่าเพราะการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งมวล ความโลภเงินทองนี้ทำให้เราบางคนหลงไปจากความเชื่อ และตรอมตรมความทุกข์ มากมายนะครับฉะนั้นเนี่ย ท่าทีการทำมาหากินเนี่ยต้องไม่ตกเป็นทาสของเงินครับเราต้องไม่ตกเป็นทาสของการที่ให้เงินมาใช้เรานะฮะเราใช้เงินแต่อย่าให้เงินมาใช้เรา นะครับเราทำงานได้เงินแต่อย่าให้เงินนั้นมาอยู่ในใจเราจนกระทั่งเราทำให้เรานั้นต้องโลภเราก็ต้องทำงานเพื่อต้องการเงินอย่างเดียวนะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยให้เราทำงานด้วยความตั้งใจทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยความรู้สึกอยากจะพัฒนาสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เราไม่ควรจะหวังในเรื่องเงินครับเงินเป็นสิ่งที่ต้องตามมาอยู่แล้วแต่อยากให้เรามีท่าทีที่ทำงานแล้วก็ด้วยความโลภถ้าพี่น้องเป็นทาสของเงินเมื่อไหร่เนี่ยน้องก็ทำทุกอย่างเพื่อเงินเลยครับและถ้าที่พี่น้องไล่ตามเงินเนี่ยวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราจะหมดหวังเสียใจนะฮะมีหลายต่อหลายคนครับใช้ชีวิตก็เพื่อเงินทำธุรกิจทำมาค้าขายทำทุกอย่างเพื่อเงินแต่สุดท้ายเขาเรียนรู้ทุกคนเลยครับเรียนรู้ว่าถึงจุดหนึ่งพอเขาได้เงินแล้วเนี่ยเขาต้องสูญเสียหลายอย่างที่มีคุณค่าในชีวิตของเขาไปเวลาที่เขาให้กับเรื่องงานจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่ตัวเองนั้นชื่นชมสิ่งที่ตัวเองรักเป็นต้นนะครับงั้นเนี่ยเราต้องกลับมามองว่าการทำงานนั้นเราไม่โลภแต่เรานั้นมีชีวิตที่ทำตามพระประสงค์พระเจ้าทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเราแล้วก็ทำมาหากินอย่างเต็มที่ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ด้วยนะครับงั้นต้องพยายามจัด balance ชีวิตให้ดีๆนะครับเพื่อช่วยทำให้เราทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความสดชื่นมีความชื่นชมยินดีในการที่เรารับใช้พระเจ้าและอยู่ในชีวิตที่จริงที่อยู่ในงานของเราด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยหนุนใจพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ เราทุกคนก็เข้าใจดีอยู่ในสถานการณ์โควิดนี้นะครับบางท่านก็ทำงานได้บางท่านก็ทำงานไม่ได้เศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองเศรษฐกิจอาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกช่วงหนึ่งนะครับแต่อยากให้เรามีท่าทีที่ไว้วางใจในพระเจ้าขอพระเจ้าหนุนน้ำใจเรานะครับให้เรามีกำลังใจอยู่เสมอนะครับอย่าท้อใจนะครับพี่น้องครับทุกอย่างมีหนทางทุกอย่างมีทางออกให้เราค่อยๆคิดอธิษฐานกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าและพระองค์จะช่วยเราทั้งหลายให้เราผ่านพ้น สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันด้วยความเชื่อด้วยการไว้วางใจในพระเจ้าครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์ครอบครองอยู่เหนือเราทั้งหลายพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายที่เราจะมีท่าทีที่ดี ในการที่เราจะทำงาน ทรงโปรดช่วยที่เราจะรักพระเจ้ามากกว่ารักเงินทองที่เราจะไม่โลภในการทำงานแต่เราจะพอใจในสิ่งที่พระองค์ประทานแก่เราขอพระองค์อวยพรที่เราจะทำงานอย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อให้งานที่เราทำนั้นพัฒนาขึ้นดีขึ้นทรงอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ด้วยที่เราจะมีกำลังใจอย่างมากมายแม้ว่าช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่ดูจะฝืดเคืองบ้างอาจจะถูกล็อกดาวน์บางคนจะทำงานบางอย่างไม่ได้บ้างแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีหนทางที่ดีที่เราจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตเราไปต่อได้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ด้วยสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องได้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube และ Facebook ของ CGN TV ไทยนะครับหากท่านมีพระพรมีคอมเมนต์อะไรนะครับพี่น้องสามารถแบ่งปันประสบการณ์ของพี่น้องได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับสวัสดีครับ